สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวบาสสาวน้อยคือเก่าครับมื้อนี้วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าแหละครับ มีเมนูมานำเสนอครับผมน้ำพริกอ่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูบดที่เตรียมไว้ครับประมาณ 8 ขีดนะครับ พร้อมกับมะเขือเทศล้างซอยเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดซอยครับผม อันนี้ก็จะเป็นบักแตงครับไว้แจ่วไว้กินนำกันนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นผักชีล้างเรียบร้อยครับผมพร้อมกับหอมหัวใหญ่ครับ แล้วก็พริกซอยรากผักชีครับผม บ่มีหยังหลายครับวันนี้ก็ถ้ารุ่นถ้าเมืองไปกับบ่าวบาสาวน้อยนี่นะครับ หน้าตาสิออกมาน่ารับประทานกันมากน้อยส่ำใดครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ ตอนนี้กำลังสุมไฟติดครับพ่อแม่พี่น้อง พร้อมที่จะทำเมนูให้พี่น้องได้ดูแล้วนะครับ ถ้าลุ้นถ้าเมืองไปนำกันครับผม มาลุ้นกันครับ ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับ น้ำมันก็จะใส่หลายนะครับ ทำอาหารแต่ละมื้อนี่มีแต่แบบ คลาสสิกพี่น้อง มีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งควันครับ เป็นหลานมุน อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงครับผม ขั่วพริกแกงให้มันหอมแล้วหมูบดมาใส่ครับพี่น้อง เมนูนี้นี่มีผักสดๆครับ กินเข้ากันดีขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ขั่วพริกแกงคือกับแต่หอมครับ เอาหมูบดมาใส่แล้ววันนี้ครับ เนื้อหมูบดครับผม น้ำพริกอ่องนี่ครับเป็นเมนูที่บ่าวบาสกับสาวน้อยมักครับ เพราะว่า เพิ่นใส่พวกวัตถุดิบมาแจ่วเพิ่นหลายพวกผักสดผักหยังนี่นะครับ เฮ็ดให้กินแซ่บ แซ่บญ้อนผักนี่แหละพี่น้อง
น้ำพริกอ่องบ่แม่นน้ำพริกอ๋อง
ครับ น้ำพริก หมูอ่อง ใส่ไปเลยครับ เพื่อจะได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศนำพี่น้อง
มันต้องออกเละๆเนี่ยบะเขือเทศ
ครับ ปล่อยเพิ่นไหวก่อนครับ ใส่หอมซอยครับพี่น้องเพื่อความหอมครับ โอ้ หน้าตาสวยมากเลย หมายถึงมือกล้องครับหน้าตาสวยมากเลย
น้ำพริกอ่องฉบับนี้เป็นสไตล์ของหมู่สาวน้อยกับบ่าวบาสเด้อพี่น้อง
นี่ครับ แนวประยุกต์ครับพี่น้อง
เพราะว่าตามหลักน้ำพริกอ่องทางภาคเหนือเขาอาจสิบ่แม่นแบบนี้ อันนี้หมู่สาวน้อยกับบ่าวบาสเอาตามสไตล์ที่กินกันเด้อค่ะ
อันนี้ก็น่าจะปรุงรสได้แล้วมั้งสาวน้อยเนาะ
ปรุงแล้วล่ะหมูเริ่มสุกแล้ว
ใส่น้ำมันหอยเล็กน้อยครับพี่น้อง เป็นน้ำตาลครับ ให้เพิ่นมีรสชาติเปรี้ยว หวาน เค็ม นัวครับ สามรสสี่รสนี่แหละพี่น้อง ผงนัวครับ ปล่อยไว้สักพักก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิใส่ผักชีที่หั่นไว้ครับ ปิดท้ายครับ แล้วก็สิได้ปรุงครับ อันนี้เป็นสูตรบ่าวบาสเองครับ ที่ว่าใส่พริกไปเนี่ยเพื่อสีสันครับ แล้วก็สิมีความจัดจ้านขึ้นมานะครับ
อะแดปอะแดปเปลี่ยนเป็นรสชาติของสาวน้อยกับบ่าวบาสเด้อพี่น้อง
มึงพี่น้อง มึงเด้อพี่น้องเอ้ย น่ากินแฮงครับ หอมแฮง ขึ้นจานครับพี่น้อง น้ำพริกอ่อง สไตล์บ่าวบาสครับ อาจสิบ่คือสูตรทางเหนือเขาดอกครับ แต่ว่าเป็นสูตรที่บ่าวบาสประยุกต์ขึ้นมาเองนำครับ เพื่อความเผ็ด หลากหลายเผ็ดเปรี้ยว เค็มนิดหน่อย เค็มเปรี้ยวหวานเนาะสาวน้อยเนาะสไตล์ บ่าวบาสสาวน้อยเฮ็ดกินครับก็สิ หลายรสแน่ครับ แต่ที่ขาดบ่ได้คือรสจัดจ้านนะครับ อันนี้เฮ็ดกับข้าวไว้ก็สิลงไปนาอีกแล้วพี่น้อง ไปหาผักมาเสริมอีกครับ ให้มันหลากหลาย เบิ่งไปนำกันนี่แหละครับ อู้หอมแฮงพี่น้อง รอขึ้นโต๊ะอีกครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกอ่องครับผมสไตล์บ่าวบาสสาวน้อยคือเก่าแล้วครับ หน้าตาออกมาก็น่ารับประทานประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น ข้าวหอมมะลิครับพร้อมกับผักสดๆครับ ทั้งผักซี่แล้วก็ ยอดกระถินหน่วยกระถินเฮานี่แหละครับพร้อมกับแตงกวาที่ล้างเรียบร้อยครับ เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้องน่าทานกันบ่ครับ ถือว่าออกมาหน้าตาน่ารับประทานครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่แวะเข้ามารับชมคลิป มากดติดตามมาเป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะ channel นะครับ เบิ่งคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม